โกศลกลับบ้านกันครับ ไป หัว <laughs> บ๊ายบาย ไว้เจอกันพรุ่งนี้ โกศล จำได้ไหมล่ะของตัวเองอะ จำได้ไหม บ๊ายบายซันต้า ค่อยๆลงนะลูก น่ารัก โอ้ เก่งจังเลย ถังขยะเหรอครับ ลูกก็รอแม่หน่อย ไป ฮะ เหรอ
หนูก็เล่นเกมแบบนั้นแหละ
วันนี้นะ อ้าว ไม่กลับรถโรงเรียนเหรอ ทำไม
แม่มารับเพราะว่าอะไร
วันนี้พาพ่อมาเบิกตังค์ให้หลวงปู่ แม่ก็เลยเอารถประจุมมารับพ่อไปธนาคารอยู่ ฮะ
ซันต้าเนาะ ซันต้า อนุบาล เบอร์อะไรลูก
42 ไป
จังหวะ
ไอ้ออกสิมาพื้นนี่เนาะ
ไป
อะไรครับ
อยู่นี่ เลิกเรียนก็เข้าแต่ KFC ไป ไปเปิดประตูไป ผลัก ผลักได้ไหม ไป เอาเหมือนเดิมเหรอ เอาลืม